สวัสดีครับวันนี้พบกับแพทอีกแล้วนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์ครับวันนี้แพทมีภารกิจมาตามหาของนาฬิกาครับ แต่ว่ายังค้นหาไม่เจอนะครับ แต่ว่าจะได้อะไรขึ้นมาบ้างก็ลองมาดูครับโอ้สาหร่ายทะเลไอสาหร่ายโคตรเยอะเลยนะครับเป็นสาหร่ายเหมือนสาหร่ายทะเล แบบหนามากเลยทำงานลำบากมากแล้วก็ มันเหนื่อยครับเหนื่อยที่จะต้องมารื้อผักนะครับมาดูกันว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับ ได้ขยงขยะอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดึงไฟก่อนนะ โอเค จะได้เห็นกันทั่วหน้านะครับโอเคครับ นี่เรามาดูกันอันดับแรกนะนี่ในกระเป๋าเลย นะครับกระเป๋าเลย ดูสาหร่ายเยอะมาก เนี่ยสาหร่าย อะไรครับเนี่ยแว่น นะครับ แว่นครับ แว่นนะ ที่เปิดขวด นะครับ นี่อะไรเลนแว่น อันนี้อะไรบ้าง มีถุงด้วยนะนี่ฮะตังครับ ตังอยู่ในนี้ด้วยนะ ไม่รู้ตังแบงค์อะไรนะ เห็นแบงค์20เลย แบงค์20น่าจะแบงค์100หรือแบงค์500ไม่รู้เดี๋ยวมาแกะให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะ ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างขึ้นมาบ้างครับ นี่เลยครับ ถุงมีอะไรวะ มีอะไรเป็นโลหะอยู่ในนี้ อ๋อพอร์ตครับ ดีฟ้านะ น่าจะเป็นปุ๋ยไปแล้ว นะครับ อะไรอ่ะ กิฟ นะครับ นาฬิกา นะครับ นาฬิกา สายนาฬิกากุญแจห้อง นาฬิกานะครับเนี่ย ไม่รู้นาฬิกาอะไร นะครับหนึ่งเรือน เลนแว่นตา มาครบเลยสองข้าง อะไรกันคนมองไม่เห็นเลยเหรียญ นะเหรียญอะไรอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มีลุ้นครับมีลุ้น ลุ้นครับ โอ้ย มีลุ้นมีลุ้น อ๋อตะกั่วตกปลาก็มา ต่างหูอะ ต่างหูอะไรวะ ต่างหูนะ อ่ะ เดี๋ยววางให้ดูก่อนแล้วกัน อ่ะ ต่างหูมีแหวนนะครับ แหวนสแตนเลส นาฬิกา อะไรเนี่ย ต่างหู อ่ะ ดูอีก มีอีก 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 มีสองกระเป๋าเลยนะ สาหร่ายมันเยอะมาก ตังเหรียญนะครับ ตังเหรียญทั้งนั้นเลย นาฬิกายังหาไม่เจอนะเรือนนั้นอ่ะ ต่างหู ต่างหู อ่ะ นี่อะไร กำไล เอ้ย กำไลข้อมือมั้ง นี่ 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 กำไลข้อมือ ที่ข้อมือผมมีอีกอันหนึ่งเนี่ย นี่ แล้วก็นาฬิกาอีกอันหนึ่ง นี่ นะครับ เดี๋ยวค่อยออกนะ เดี๋ยวไปดูกระเป๋านี้กัน กระเป๋านี้มีอะไรบ้าง นี่ ที่ตักกระป๋องเบียร์ เจอขยะผมเก็บขึ้นมานะ เศษขวด เศษอะไร พวกขวด พวกอะไรพวกเนี้ย หมวกนะครับ หมวก หมวก อะไรจ้ะ ไม่มีแล้ว มีแต่ขี้เลน นี่นะ โอ้โห ชุดเละมากเลย ไม่มี โอ้ย เจอของเพิ่มเติม เอาอีก โอ้ย หนาว อ่ะ โอ้โห เหรียญ แหวน เอ้ย จิว จิวใส่หู เหรียญ เหรียญ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง ไม่เจอแล้ว หมดแล้วมั้ง หรือยัง ไม่มีแล้ว หมดแล้วครับ ผลงานก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ นี่ EP นี้ยังไม่เจอพระนะ จับดูแล้วไม่รู้สึกว่ามีพระเลยนะ เจอแต่ตังเหรียญนะครับ โอเค EP นี้ก็ลาเพียงเท่านี้ เฮ้ย เออ นี่ มีอันนี้มาด้วย หน้ากาก หน้ากาก หน้ากากน่าจะเลสนะ น่าเลสข้อมือ แต่ตัวเลสข้อมือไม่เจอนะครับ เจอแต่ตัวหน้ากากมันนะ เออ เจอแค่นี้แหละ แต่อันเนี้ยมีลุ้นนะครับ แต่ผมจับแล้วมันดูเบาๆอ่ะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ จับแล้วมันเบาๆ โอเคครับ EP นี้ลาเพียงเท่านี้ เจอกัน EP หน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ EP 2 แน่นอน ตามหานาฬิกาครับ สวัสดีครับ